ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ กว่าจะมาเป็นวันนี้ขอเสนอตอนกว่าจะมาเป็นคลื่นโทรศัพท์มือถือโอ้โห
โอ้โฮ คราวที่แล้วนี่เรื่องโทรศัพท์คราวนี้มาเป็นคลื่นเลยนะ
นะ มาเป็นคลื่นเพราะว่า
ครับ
ช่วงก่อนหน้านี้เราพูดเรื่องเทคโนโลยี generation ของมือถือเนาะ 3G 5G นะครับแต่เราเนี่ยไม่ได้เล่าตอนต้นละเอียด
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเพื่อผูกให้มันเข้ากันเนี่ยเราก็มาเล่าย้อนเลยว่า
ครับ ครับ
กว่าจะมาเป็นโทรศัพท์ไร้สายได้เนี่ย
อืม
มันมาได้ยังไง
นั่นสิโอ้โฮหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเคยใช้งานแหละแต่ไม่รู้แต่ว่าความเป็นมาเป็นยังไง
นะครับ ครับผม ใช่
กว่าจะมาเป็นคลื่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันน่าสนุกนะผมว่ามัน
ใช่
Amazing อะมันหลายคนอาจจะประหลาดใจว่ามันทำได้ยังไง
ใช่ครับ
ครับผม
นะฮะในยุคก่อนนะครับก่อนที่มาร์ตินคูเปอร์จะผลิตโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ครับผม
นะครับมันก็ต้องมีระบบเครือข่ายขึ้นมาก่อน
ครับผมอ๋อใช่ๆ
นะฮะเครือข่ายที่ผมเล่าเอาไว้ในตอนที่แล้วก็คือสถาบันที่ชื่อว่า Bell Lab นี่คือภาพ Bell Lab สำนักงานใหญ่สำนักงานแรกนะครับที่ตั้งอยู่ที่วอชิงตันดีซีนะครับ
ครับอืม
Bell Lab แห่งนี้นะครับเกิดขึ้นโดยการก่อตั้งของอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลผู้ซึ่งได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์ผู้คิดค้นที่มีคุณประโยชน์ต่อโลกนี้มากๆอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลได้คิดค้นระบบโทรศัพท์ก็คือเขาสามารถแปลงสัญญาณเสียงใช้ไมโครโฟนเนี่ยแปลงสัญญาณเสียงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า
อือฮึ
แล้วส่งสัญญาณไฟฟ้านี้วิ่งไปตามสายทองแดง
โอ้โฮวิ่งไปตาย
นะ
ครับ
ฮะเพราะว่าสายทองแดงเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันก็จะส่งให้สัญญาณไฟฟ้าเนี่ยวิ่งไปได้เราสามารถส่งเสียงจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้
ครับผม
สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้วิธีการแบบนี้
ครับ
แต่อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลมีใครรู้บ้างไหมครับว่าก่อนที่เขาจะคิดค้นวิธีแปลงสายสัญญาณเนี่ย
ครับ
แปลงสัญญาณเสียงแล้วให้ส่งไปตามสายทองแดงได้เนี่ย
ครับ
เขาคิดค้นวิธีการส่งสัญญาณเสียงแบบไร้สายได้ก่อนนะ
เอาได้ไร้สายได้ก่อน
มาก่
มาก่อนโอ้โฮเหรอ
อนเพียงแต่ว่า
มาก่อนสาย อืม
อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าถ้าเขาจะส่งสัญญาณเสียงแบบไร้สายไปเนี่ย
ครับ
เขายังนึกไม่ออกว่าแล้วเขาจะสามารถสร้างคลื่นความถี่เนี้ย
ครับ
ให้มันส่งต่อกันไปเรื่อยๆไปไกลๆได้ยังไง
อื
เขายังคิดเรื่องนั้นไม่ออก
ม ครับผมอืม
แต่เขาคิดค้นวิธีที่จะส่งสัญญาณเสียงให้มันเป็นคลื่นความถี่ไปได้แล้ว
อ๋อแปลงได้แล้วแปลงจากเสียงเป็นความถี่ได้แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะส่งกลับหรือกระจายกันยังไงอ๋อครับครับ
ใช่ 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 อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเนี่ยค้นพบตั้งแต่ตอนนั้นว่าเราสามารถแปลงสัญญาณเสียงเป็นข้อมูล
ครับ
แล้วส่งผ่าน sine wave พวกนี้
อืม
ยิงไปในอากาศได้
ครับโอ้โฮ
ถ้ามีตัวรับที่รับสัญญาณความถี่เดียวกันได้
ครับ
รับเสร็จแล้วแปลงสัญญาณกลับ
ครับ
มันจะกลายเป็นเสียงกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้
โอ้โฮแปลงไปแปลงกลับได้โดยผ่านอากาศ
ใช่ ใช่
นี่แหละคือสุดยอด
แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสร้างระบบ network ยังไงเขาก็เลยพักเรื่องนี้ไว้ก่อน
ครับผม ครับ
แล้วก็ไปหาวิธีที่ง่ายกว่านั้น
อืม
เพราะเขามองว่าถ้าเขาจะโทรจากสมมติจากวอชิงตันดีซี
ครับ
ไปโอคลาโฮมา
ครับ
ไปแคลิฟอร์เนียอีกฝั่งหนึ่งของอเมริกาเลยเนี่ย
ครับ
มันจะส่งสัญญาณกันไปยังไง
ใช่เออ
แต่ถ้าเดินสายไปเนี่ยมันเป็นไปได้
แน่ๆ มันชัวร์ใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการที่จะดัดแปลงให้มันวิ่งเป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้ววิ่งไปตามสาย
ครับ
แล้วก็เริ่มจากในท้องถิ่นนั้นก่อนเดินสายในเมืองเดียวกันก่อน
อืม ครับ
โทรจากหัวเมืองไปท้ายเมืองหลังจากนั้นก็ค่อยๆโทรข้ามจังหวัดเดินสายกันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะฮะ ในยุคเดียวกันเนี่ย
อืม
คือสิ่งที่ทำคู่ไปกับการเดินสายโทรศัพท์คืออะไรรู้ไหมฮะ
อะไรครับ
การทำทางรถไฟ
อ๋อใช้ทางรถไฟ
ใช่ไม่คือ
ซึ่งมันก็คนละเรื่องไม่เกี่ยวกัน
ไม่มันเป็นสิ่งที่คู่กันเพราะว่าประเทศอเมริกาตอนนั้นเนี่ย
อา ครับ
ยังไม่มีถนน
ครับ
มีแต่ทางรถไฟที่จะเดินทางหากันได้
อืม
ใช่ไหมต้องขี่ม้าไปอ่ะสมัยก่อนต้องขี่ม้าเอา
ครับ ใช่แต่ไม่ได้เป็นถนนอา
ทีนี้เดินทางรถไฟไปด้วย
ครับ
ก็ตอกเสาโทรศัพท์เดินสายทองแดงไปด้วย
อ๋อล้อไปกับทางรถไฟเลย
คู่กันไปเลย
ครับอ๋อเออดี
คู่กันไปเลยไปด้วยกัน
ครับ อืม
มันก็มีสายโทรศัพท์โทรไปทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาได้
ครับ อืมครับ
พอ Bell Lab เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ
ครับ
อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลก็ได้ฝากโครงการนี้ทิ้งไว้นะครับ
ครับ
ประมาณ1ปี 1947 นะครับก็มีการคิดค้นหลายอย่างขึ้นมาช่วงหลังสงครามโลกเนี่ยประมาณ
ครับ ครับ
1942 ถึง 1945 ช่วงนั้นเน่ยเป็นช่วงที่เอาเทคโนโลยีจากสงครามมาใช้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นระบบสัญญาณวิทยุ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
เห็นไหมฮะ
อืมใช่ๆ
เนี่ย คือก่อนที่เราจะมีโทรศัพท์มือถือ
มันก็
เราสามารถมีวิทยุไร้สายไง
อาถูกที่
อันนั้นน่ะคืออเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเอาไปใช้ในสงคราม
อ๋อ อ๋อต้นตำรับต้นทางเลย
ใช่ใช่
ครับ
คือวิทยุไร้สายมันมีมาก่อนอีก
อืมใช่
ก่อนโทรศัพท์อีกนะก่อนโทรศัพท์มีสายอีก
ครับ ครับอืม
แล้วหลังจากนั้นก็มีอะไรครับ
อืม
มีระบบ ที่เรียกว่า transistor
ครับผม
เนี่ยไอหลอดแก้วตัวนี้ครับ
อืมตัวหลอดแก้ว
หลอดแก้วตัวนี้คือ transistor transistor ตัวนี้
ครับ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งของการแปลงสัญญาณเสียงแปลงสัญญาณเสียงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าก็คือตัวนี้แหละครับ
อืม สัญญาณเสียง ครับ อ๋อ
แล้วก็มีระบบที่เรียกว่าบันทึกภาพนะที่เรียกว่า Chart Couple Device
โอ้เป็นยังไงครับ
หรือ CCD
ครับ
อันนี้ก็ทำให้เกิดระบบสถานีโทรทัศน์เกิดขึ้นมา
อ๋อ <chuckles> ใช่ครับ
สถานีโทรทัศน์ที่เก่าแก่ที่สุด ในอเมริกาคือ
ในโลก ครับ
CBS
อ๋ออาทุกวันนี้ยังอยู่นะ
นะ
CBS ใช่
CBS เนี่ยครับเป็นสถานีโทรทัศน์แรกๆเลย แล้วก็ได้เทคโนโลยีจาก Bell Lab นี่แหละ
ครับ
CBS จึงเป็นนายทุนหลักให้ Bell Lab เลย
ครับ
พัฒนา Bell Lab จะมีเงินจ้างคนวิศวกรเป็นพันๆคน
ครับ
ก็จาก CBS เนี่ยเพราะว่าเขามีทั้งสถานีวิทยุมีทั้งสถานีโทรทัศน์
อืม ครับผม
นะฮะเสร็จแล้วก็พัฒนาต่อมามีเยอะแยะเลยมี
อืม
transistor ออกมามี satellite ระบบสัญญาณดาวเทียม
อืม ชัด
พอเราส่งสัญญาณไกลๆได้เราก็มองขึ้นไปบนฟ้าเลยเฮ้ยงั้นเราเอาอะไรขึ้นไปสักอันหนึ่งมันส่งได้ไกลกว่าเดิมอีก
ครับ ครับ ใช่เป็นตัวรับและส่งสัญญาณได้อยู่บนฟ้า
ใช่ เพราะฉะนั้นพอถึงยุคที่เราคิดค้นระบบเซลลูลาร์ขึ้นมาได้นะครับ
อาอืมครับผม อืม
หน่วยงานของ Bell Lab ก็เลยคิดค้นขึ้นมาว่า แล้วถ้าเราวางเสาอากาศ
อืม
แล้วเรายิงคลื่นความถี่เดียวกันเนี่ยให้มันครอบคลุมพื้นที่
อืม ครับ
มีลักษณะเป็นเหมือนกับรังผึ้งแบบนี้
ครับ
นะฮะเนี่ยเชื่อมโยงให้มัน
อืม
overlap กัน
ส่งข้อมูลหากันวิ่งวิ่งสื่อสารกันตลอดเวลาใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ นะฮะ
อืม
เสาสัญญาณที่สามารถรับสัญญาณแล้วพอเราวิ่งผ่านอีกเสาหนึ่ง
ครับก็ยังได้
ตัว device เนี่ยสามารถไปเชื่อมต่อกับอีกเสาหนึ่ง
อืม
พร้อมกันนะ
ครับ
โดยที่ยังเชื่อมกับเสาอื่นๆเราวิ่งเสานี้มาพอเราวิ่งเข้าเขตอีกเสาหนึ่งเราต้องไปเชื่อมอีกเสาหนึ่ง
อ๋อต่อสองเสาเลย ครับ ครับ ครับ
แล้วทำการแลกเปลี่ยนความถี่ที่เรียกว่า
ครับ
overlap
อ๋อใช่ครับ
overlap จะทำให้เรายังอยู่ใน network นั้นตลอดเวลาโดยที่ไม่หลุดนี่คือ
มัน
standard แรกของ
โทรศัพท์มือถือ
เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ครับอืม
เสร็จแล้วก็เชื่อมโยงเข้าสถานีฐานเห็นไหมฮะ
ครับ
จากเสาอากาศเชื่อมโยงเข้าสถานีฐาน สถานีฐานวิ่งเป็นสาย fiber optic หรือเป็นสายแบบความเร็วสูง
ครับ
แล้วไปเชื่อมกับระบบ telephone หรือว่าระบบโทรศัพท์พื้นฐาน
ครับแลนด์ไลน์
โทรไปบ้านก็ได้ โทรไปมือถือด้วยกันก็วิ่งแบบเดียวกันนี้ย้อนทางกลับไป
ครับ ครับ ครับอืม
เวลาเราโทรกลับไป มือถือ
ครับ
มันจะรู้ตำแหน่งตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่ามันอยู่เสาไหน
ครับ
ใช่ไหมฮะอยู่กับเครือข่ายอะไร
ใช่ ครับ
มันก็จะวิ่งย้อนกลับไป สมมติเราผมโทรหาพี่ออสพี่ออสอยู่อีก network หนึ่ง
ครับ
เสาผมเนี่ยมือถือผมเนี่ยวิ่งไป network นี้
ครับ
แล้วอ้อมมาแล้วมาโทรหาพี่ออส
อ๋อก็คืออ้อมเข้ามาหาเจอกันได้ในคนละเครือข่ายเพราะต่างคนต่างอยู่คนละเครือข่าย
ใช่ ใช่ มันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออก
ครับ
วันนี้เราเลยเอาประวัติศาสตร์พื้นฐาน
อืม
มาเล่าให้ฟังนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนเครือข่ายโทรศัพท์เครือข่ายแรก
อืม
ที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ
ครับ
กลับไม่ใช่ Bell Lab กลับไม่ใช่สถานีใน สหรัฐอเมริกา
อ้าวเหรอกลายเป็นที่ไหนครับพี่
เป็นเครือข่ายจากบริษัท Nippon Telegraph and Telephone
อ้าวญี่ปุ่นเหรอนิปปอน
NTT Docomo
อ๋ออ๋อ อ่าฮะ
ให้บริการครั้งแรกในปี 1979 นะฮะส่วนภาพนี้เป็นภาพเสาอากาศ
ครับผม ครับ
จำลอง
ครับ
ว่าถ้าโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง
มันจะยังไง
มันจะมีเสาอากาศเพื่อที่จะมันรับสัญญาณได้รอบทิศทาง 360 องศาในตัวมัน
อ๋อ
ลักษณะของเสาอากาศมันจะเป็นยังไง นี่เขาจำลองขึ้นมาเป็นขนาดใหญ่
อืมครับ
เพื่อที่จะทดสอบดูว่าการออกแบบเสาเป็นแบบนี้
ครับผม อืม
นี่สมัยก่อน แล้วลองนึกภาพดูโทรศัพท์มือถือจะใหญ่ขนาดไหน
โอ้โห
เสายังใหญ่เท่าสนามฟุตบอล
นั่นสิ
โทรศัพท์มือถือใหญ่เท่าบ้าน
สุดยอดอืมแต่มันเป็นการทดลองไงเป็นแลบ
เห็นไหมฮะ แล้วก็ย่อลงมาเหลือเล็กนิดเดียว
ใช่ครับผม
นี่ฮะเป็นไงฮะ
อ่าครับผมเป็น NTT เหรอเนี่ยที่เป็นคนที่ทำเป็นเชิงพาณิชย์
ผมนั่งทำประวัติเนี่ยนั่งอ่านข้อมูลแล้วผมก็เอ้าแล้วทำไมหวยไปออกญี่ปุ่นได้
ครับ เราอุตส่าห์ปูเบลมาตั้งนาน
โอ้โห Bell Lab นี่มาอย่างพระเอกเลย
<laughs> เออใช่ปูมาตั้งนานมาหักมุม
นะฮะ อยู่ดีๆ โดน NTT ฉกไปเฉย เหมือนกับหลอด transistor
ครับ
โซนี่ก็เอามาทำเป็นวิทยุจนดังกว่า Bell Lab อีก
โอ้โหใช่ นั่นแหละก็บอก
แต่ Bell Lab เขาดีนะเขาเป็นผู้ให้นะ
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
ใครมาซื้ออะไรเขาก็ขายหมด
ผู้ก่อกำเนิดเทคโนโลยีครับผม
นะฮะนะเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณนะครับ ทุกวันนี้นะครับ
อืม ครับ
จุดเริ่มต้นมาจาก Bell Lab
อืมหลายๆอันเลยนะ
หลายอันเลย
ใช่ครับผม
นะครับ